ครับผมมื้อนี้บ่ได้ไปเลาะโคกเลาะป่านะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหมกม่วงนะครับนี่ หมากกำลังเริ่มแก่นะครับ เป็นลาเป็นซ่านะครับ ปกติก็สุกแล้วนะแต่ปีนี้ยังบ่สุกนะครับ ม่วงสายพันธุ์งามเมืองย่านะครับหรือบาหลายคนเอิ่นเขียวใหญ่ หมากแล้วเป็นโลโลกว่านะครับอันนี้ก็ แม่นบ่ถึงโลนะประมาณจัก เครื่องโลได้อยู่นะครับ หมากโลกอยู่ครับปีนี้ ถือว่าดกพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าทุกปีที่ผ่านมาก็ดกทุกปีนะครับตั้งแต่ปลูกมา ปลูกไปประมาณจักสี่ห้าต้นอยู่นะครับ หมากนึงครับเนี่ยหมากใหญ่ งามครับ นี่หมากนี่นะอาจจะถึงโลนะครับ ผมถึงประมาณจักแปดเก้าขีดได้อยู่นะครับ ผมเคยเก็บไปสูงสุดหมากแล้วโลครึ่งนะครับเดี๋ยวให้เบิ้ง ภาพสูงนะครับมุมสูง หมากก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับ หมากนี่ก็งามครับ แต่ว่าหมากม่วงที่ปลูกธรรมชาตินะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับแล้วก็ บ่ได้ห่อนะครับส่วนใหญ่จะ แมงวันทองนะครับจะมาเหี่ยวเพิ่นว่า มันแม่นเหี่ยวนะครับมาไข่ใส่เนาะ แมงวันทองจะมาไข่ใส่แล้วก็จะเน่า ครับกินบ่ทันก็เน่าทิ่มนะครับ ส่วนมากก็ ผู้ใดอยากก็มาเอานะครับหรือว่าบางทีก็เก็บไปฝากพี่ฝากน้องฝากหมู่ฝากเพื่อนนะครับ แล้วกินบ่ทันนะครับ บ่ได้ขายนะครับปลูกไว้แต่กิน งามงามครับ ถ้าให้เบิ่งส่วนที่อยู่สูงนะครับเนี่ย หมากก็ หลายพอใส่ได้อยู่ครับ หมากนี่ก็หมากใหญ่นะครับเนี่ย ใหญ่หมากงามนะครับ บ่ห่อนะครับก็คาดว่าน่าจะไม่ได้กินสุกนะครับ สุกมากอ่ะส่วนหนึ่งก็จะเน่านะครับเพราะว่า แมงวันทองมาไข่ใส่นะครับ เพราะว่าเขาบ่ได้ห่อ แล้วก็บ่ได้ฉีดยาพร้อมนะครับปลูกธรรมชาติปุ๋ยก็บ่ต้องใส่น้ำนะครับ ใหญ่มาใหญ่เองนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังยากนะครับ หมากใหญ่ครับผมหมากเดียวนี้กินบ่เบิดครับ ตอนเป็นหมากยังไม่นะครับเป็นหมากน้อยๆนี่โอ้ ดกว่ามันสิผ้างาหักนะครับ แต่ก็เนื่องจากว่ามันหล่นหลายนะครับหมากน้อยหล่นหลาย สิ่งที่เหลืออยู่ก็ซ้ำนี่แหละครับผม นะครับงามเลยครับ อันนี้คือ สายพันธุ์ งามเมืองยาครับ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อันนี้อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ สายพันธุ์เพชรพันลาดนะครับ มาคล้ายๆกับมะม่วงใหญ่นะครับ แต่ซื้อทางการเป็นว่าเพชรบ้านลาดนะครับ ซื้อไม่นะซื้อมาในราคาต้นละสามร้อยห้าสิบนะครับซื้อต้นใหญ่นะครับ สูงเมตรกว่านะครับขันคนตัวบ่สูงก็สิท่วมหัวพอดีนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนตัวสูงนะครับบ่ท่วมหัวผมครับ มาก็ถือว่างามดกพอใช้ได้อยู่ครับ อันนี้คือเพชรบ้านลาดนะครับ ที่อยู่ข้างบน ดู ให้ทายให้เบื้องมุมสูงนะครับ มากะ ถือว่าดกพอใช้ได้อยู่ครับ นี่หมากงามนะครับ อันนี้คือหมากที่มันรวนมันเน่านะครับหมากนี่น่าจะบ่ขาดโลนะครับ อยู่ราวๆจากโลขีดยังได้อยู่นะครับเนี่ยแต่ว่าที่เนี่ยบ่ขาดกิโลนะครับหมากใหญ่ เน่ามันหล่นนะครับส่วนมากก็จะเป็นจังซี่แหละครับอย่างที่บอกไป บ่ได้ห่อแล้วก็บ่ได้ฉีดยานะครับ แมงวันทองก็จะลง กินได้เฉพาะส่วนที่มันเหลือแล้วครับ อะไรเน่าก็ทิ่มไปเป็นปุ๋ยไปครับนี่ทั้งเจมานี่ก็กลายเป็นปุ๋ยไปครับผม นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับปลูกติดบ้านนะครับก็ อยู่ข้างหลังคาอ่า หมากงามอยู่ครับผม หมากกระดกอยู่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งกล้วยน้ำนะครับผม ซุ่มให้เบิ้ง กล้วยนะครับ อันนี้ ผมได้นอจากป้าเพื่อนเอาให้นะครับเพิ่นว่าซื้อมาจากงานเกษตร ในราคาหนอละสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วเพิ่นแบ่ง หนอมาให้หนอหนึ่งผมได้ปลูกไว้นะครับแต่ว่าหม่องปลูกหม่องแรกก็บ่ได้ผลผลิตนะครับ ผมก็เลย สาเป่าตาปลูกมันนะครับที่มีหนอเกิดได้หน่อยมาฝังไว้บ้าน ก่อนนี้นะครับ ออกมาปีแรกบ่เป็นแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆกล้วยหอมที่ผมเคยเฮ็ดคลิปอยู่นะครับ ในประมาณสิบปีนะครับแต่ว่าอันนี้ออกเป็นต้นที่สองนะครับ ออกมาเป็นกล้วยแบบนี้แล้วแตกต่างกันจากออกเทื่อแรกนะครับ อันนี้ไปเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเอิ้นว่ากล้วยงวงช้างนะครับถ้าจำบ่ผิด ถ้าจำผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับหมากใหญ่ๆครับ หมากใหญ่ส่ำแขนผม แล้วก็ ต้นนี้คือเป็นต้นที่ว่ามันออกเทื่อแรกมันออกเป็นแบบ กล้วยหอมนะครับมีอยู่สิบปีแต่ว่าออกเทื่อที่สองเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่ง ที่ผมเคยเฮ็ดคลิปด้วยกันนะครับคนละกอกับกอนี้นะครับ มาจากพันธุ์ต้นเดียวกัน กอนั่นนะครับออกแบบนี้แหละครับผม แต่ว่ากอนี้แปลกนะครับ ออกแบบ สองอย่างเลยนะครับผมงงเหมือนกันครับ อันนี้ เครือมากระทกโลกนะครับ ปีนี้ก็ช่วงมันออกมาก็ได้กินหลายอยู่นะครับ อันนี้ก็ ผักอีเลิศนะครับ หรือว่า ภาษากลางเรียกว่าใบชะพูนะครับ นี่ก็ใบงามๆนะครับเหมาะในการที่จะเฮ็ด เมนูเฮ็ดเมียงปลาเผาเลยครับห่อปลาเผาแซ่บๆนะครับ ถือผลมีแต่ใบงามๆครับ ที่พี่น้องเห็นต้นกล้วยนะครับอยู่ข้างกำแพงนะครับ นี่คือ อีกต้นหนึ่งที่ผมเคยเฮ็ดคลิปนะครับ เป็นกล้วยงวงช้างนะครับ ออกมาบีเดียวนะครับน่าไปประมาณสัก สิบหรือสิบเอ็ดลูกนะครับอยู่ราวๆนี่นะครับ ผม ตัวนี้เคยเฮ็ดคลิปเพื่อกันนะครับ แต่ปีนี้ยังบ่ออกนะครับ ต่างจากต้นที่แล้วนะครับ ต้นที่แล้วนี่ ออกมาครั้งแรกต้นแรกออกมานะครับ เป็นไข่กล้วยหอม ต้นสองออกมาเป็นคลาย กล้วยงวงช้างนะครับ แล้วก็มีผักกูดนะครับเนี่ยผักกูดยังปลูกไว้นะครับย่างหลายต้นอยู่ เป็นยอดพอได้เก็บกินอยู่ครับ แล้วก็ทั้งนั้นนะครับ เป็นบอนเป็นบอนหวานนะครับ ตอนนี้งามพอตัดเฮ็ดแกงเฮ็ดยังได้แล้วนะครับ ผม อันนี้ปลามอีกต้นหนึงครับ นี่ต้นเดียวนะครับในบ้านที่จงไว้ เกิดหลายต้นอยู่แต่ว่าก็ตัดออกนะครับ ผม ตัดถิ่มนะครับจงไว้ นี่เงานี่มันทลายนี่นะผมว่าบ่ขาด ยี่สิบกิโลได้นะครับใหญ่แล้ว แล้วก็นี่เป็นดอกตัวผู้นะครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ อาศัยว่า ได้แต่น้ำอย่างเดียวนะครับ เพราะว่า ล้างถ้วยล้างซ้ำน้ำลงมาหมู่นี้นะครับ มันก็เลย งามนะครับต้นใหญ่อันนี้ก็กำลังเป็นหมากนะครับในงานกำลังติดหมาก ทางนี้คือกันครับ ส่วนนี้เป็นดอกตัวผู้ เอาไว้ถ้าเป็นแนวอ้อยไฟนะครับให้มันแห้งสุกสุกมาแล้วมันแห้งแล้วก็ตากแห้งไป เก็บไว้ถ้าอ้อยไฟครับ อันนี้มะเขือเขือนะครับ หรือมะเขือเทศ เกลือแดงนะครับเนี่ย เวลา กินส้มตำนะครับ เหลือก็สาดลงมาแถวนี้นะครับ ในมันก็จะ เกิดนะครับ เป็นหมาก สุกก็พอได้เก็บได้ตำฮงเฮ็ดแจ่วได้ครับ เครื่องหมากกระทกลกนะครับ แสดงว่าเป็นเบิดปีนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมเข้าใจว่าอันเศร้าเป็นแล้วผมว่ามันต้องใส่ระยะเวลาว่าซั่น ปรากฏมาส่องเบิ่งครับพุ่นน่ะ หมากกำลังเป็นดีครับหมากใหญ่แล้วก็มีหมากน้อยๆก็มีนะครับ แสดงว่าเป็นเรื่อยๆนะครับ ให้เบิ่งดอกนะครับ เห็นดอกกันนะครับ เป็นหมากน้อยๆเอาเนี่ย หมากแล้ว กระทกลกนะครับ หรือภาษากลางเรียกว่าเสาวรสนะครับเนี่ย อันนี้เป็นดอกนะครับหมากน้อยๆอยู่ข้างในนะครับแต่อันนี้หมากเริ่ม สำนิโปแล้วนะครับผม อันนี้เป็นดอก เป็นเรื่อยๆอยู่นะครับ อันนี้ต้น ลูกท้อนะครับ พันหมากแง่ๆนะครับเนี่ย อายุเราเล่าจากสามปีได้แล้วนะครับเนี่ย สามปีสามปีกว่าแล้วนะครับ แต่ว่าจักสิออกหมากย่ำใดนะครับก็สิไทยพี่น้องเบิ่งย่ำออกหมากนะครับ ต้นสูงถ่วมหัวผมแล้วครับ ครับนี่เป็นอีกมะม่วงสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ ในบริเวณบ้านนะครับ ปีนี้ เป็นหมากเยอะประมาณจากสิบหมากเศร้าหมากอยู่นะครับ สาเหตุที่เป็นหน่อยเพราะว่า มันมีเครือนะครับมีเครือ หุ้มต้นนะครับ ผมก็เลย ตัดออกนะครับ แล้วก็จงไว้แค่ง่าเดียวนะครับกะว่าให้มันปรุงไหม เสร็จมันก็ปรุงยังบ่หลายนะครับก็เหลือง่าเดียวก็เป็นหมากมันได้สิบกว่าหมากนะครับ ผมก็ได้กินอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็เบิดแล้วครับ ครับผมเมื่อนี้นะครับบ่ได้ขึ้นโคกขึ้นภูนะครับ พาพี่น้องมารอเบิ่งหมกม่วงนะครับ เบิ่งสวน เบิ่งผักเบิ่งหญ้านะครับ ที่ มีอยู่ในบ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นหมกม่วงนะครับ เป็น ผักใบชะพูนะครับ เป็นต้นปาล์มเป็น ผักกูดนะครับ เป็นบอนหวานนะครับ พาพี่น้องมารอเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้ขึ้นโคกขึ้นภูนะครับก็เลยบ่รู้ว่าจะเอาคลิปหยังมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ แต่ว่าก็ มีความคิดฮอดคิดถึงคือเก่านะครับ เอาคลิปมาฝากกันนะครับ ผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับเอาพี่น้องสุขสุขความมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มทาไปแล้วสวัสดีครับ